สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสิวขึ้นเยอะฝ้าขึ้นเยอะระหว่างรักษา ก่อนมารักษามีสิวแค่เม็ด2เม็ดมีฝ้าจางๆนิดๆหน่อยๆนะคะจุดนิดๆแค่นั้น แต่พอรักษาไปเรื่อยๆสิวกลับเพิ่มขึ้นจาก2เม็ดเป็น5เม็ด10เม็ดบางคนก็ขึ้นเต็มหน้าเลยฝ้าที่เป็นจางๆเล็กๆน้อยๆนะคะก็แผ่ขยายหรือว่าดำขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้นะคะคนที่รักษาเนี่ยเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลว่า สิวจะขึ้นเยอะแบบนี้ไปตลอดไหมนะคะไม่แน่ใจนะคะเกิดความกังวลใจก็ล้มเลิกการรักษาไปนะคะเหตุการณ์แบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นกับใครจะเกิดขึ้นกับคนที่รักษาออนไลน์เป็นส่วนใหญ่คนที่รักษาแบบว่านะตามเพื่อนหรือว่าเห็นคนที่เขารักษาหายแล้วเนี่ยนะคะจะไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้เท่าไหร่เพราะเขาเข้าใจเขารู้วิธีการรักษาเขารู้ว่าแบรนด์จันทร์สว่างเนี่ยรักษายังไงนะคะสิวขึ้นมาเยอะฝ้าขึ้นมาเยอะสุดท้ายแล้วก็จะหายไปแต่คนที่รักษาออนไลน์เนี่ยนะคะเขายังไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเห็นเขารีวิว before after ก่อนรักษาสิวเยอะก่อนรักษาฝ้าเยอะแต่พอหลังรักษาแล้วนะคะเห็นภาพรีวิวรักษาแล้วสิวหายฝ้าหายหน้าใสก็เกิดความที่อยากจะรักษาขึ้นมาแต่ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลนะคะว่าระหว่างทางเนี่ยจะต้องไปเจออาการอะไรบ้างนะคะทำให้เกิดความเครียดค่ะการที่คุณไม่รู้อาการระหว่างทางเนี่ยนะคะทำให้ คุณเกิดความแบบว่าคิดว่าการรักษาสิวน่ะการรักษาฝ้าน่ะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะเขาจะต้องผ่านอะไรระหว่างทางอยู่แล้วนะคะยิ่งสุขพูดไปก็คือกลับมาที่เรื่องสิวอ่ะทีนี้เราไม่ต้องพูดเรื่องสิวนะคะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าคุณรักษาสิวคุณก็จะต้องรักษาสิวให้หายสิคุณมาทำให้ฉันสิวขึ้นเยอะทำไมคุณมาทำให้ฉันฝ้าขึ้นเยอะทำไมอ่ะยิ่งสุขไม่ยกตัวอย่างเรื่องสิวนะยกตัวอย่างเรื่องอื่นก็ได้ทุกเรื่องมีระหว่างทางทุกเรื่องก็จะต้องเจอนะคะกับเหตุการณ์กับอาการก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างแบบอื่นที่ไม่ใช่การรักษาสิวนะแล้วเอามาเปรียบเทียบกันนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างการที่คุณจะได้นะสิ่งที่ดีขึ้นกับชีวิตของคุณคุณต้องเจออะไรบ้าง สิ่งที่เราเห็นอยู่ในโซเชียลเปรียบเทียบง่ายๆกับงานสิวเนี่ยเห็นบ่อยมากๆเลยก็คือการลดน้ำหนัก ก่อนลด 80 หลังลด 48 พอคุณเห็น before after นะคะก่อนและหลังเป็นไงคะสะดุดตาไหมยิ่งเราเนี่ยสายแบบนี้นะคะเนี่ยวัยแบบนี้ลดน้ำหนักยากต้องสะดุดตาเห็นอยู่แล้วแต่คุณรู้ไหมว่ากว่าที่เขาจะลดน้ำหนักมาได้ขนาดนี้มีหุ่นสวยขนาดนี้นะคะไม่ใช่แค่ before after ระหว่างทางเขาต้องเจออะไรมาบ้างสิ่งแรกที่เขาจะต้องนะคะมีเลยคือความตั้งมั่นความตั้งใจ80มาเป็น48ไม่ใช่เรื่องง่าย2เลยคือความอดทนนะคะ 3ยิ่งถ้าเขาลดโดยใช้เทรนเนอร์นะคะเข้าฟิตเนสความอดทนก็ต้องเยอะนะคะต้องสูงนะคะเทรนเนอร์นะคะคุณเสียเงินให้เขาแล้วนะคะคุณอยู่ในสถาบันเขาแล้วเขาย่อมที่จะต้องนะคะรักษาสถาบันเขาสร้างผลงานให้สถาบันเขาเขาไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอกค่ะเขาจะต้องทำให้คุณก้นเด้ง LS เอวคอดแขนกลมนะเขาจะฝึกคุณหนักมากนะคะอันนี้เพื่อนของยิ่งสุขนะเขาบอกมานะคะว่าเขาใช้วิธีการเข้าฟิตเนสเนี่ยเหนื่อยมากหนักมากเลยนะคะอาหารก็กินไม่ได้อย่างที่ใจเราอยากกินต้องกินตามโปรแกรมที่เขาตั้งไว้เห็นไหมคะแม้แต่เรื่องกินเรายังต้องอดทนเลยเนี่ยระหว่างทางนะคะกลับมานะคะร่างกายเนี่ยช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆเนี่ยฝึกหนักมากนะคะ ร่างกายกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะก็มีเอฟเฟกต์บ้างก็เหมือนกันเช่นเดียวกันเลยเนี่ยแหละค่ะช่วงรักษาสิวช่วงแรกๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีเอฟเฟกต์บ้างสิวขึ้นเยอะฝ้าขึ้นเยอะนะคะเราก็ต้องอดทนต่อสิ่งนี้ผ่านไปให้ได้ผ่านไปอย่างมีหลักการนะไม่ใช่แบบว่าเหมือนที่คุณอาจจะอ่ะโอเคอันเนี้ยเข้าใจนะคะบางทีบางคนน่ะไปเจอครีมสิวที่แบบว่ายิ่งใช้สิวยิ่งเกิดขึ้นแล้วยับยั้งไม่ได้แต่สำหรับแบรนด์จันทร์สว่างไม่ใช่แบบนั้นนะคะแบรนด์จันทร์สว่างเนี่ยใช้ไปนะคะมีจุดเริ่มต้นมีจุดสิ้นสุดแต่ระหว่างทางเราก็ต้องรู้ด้วยว่าอาการมันเป็นยังไงเนี่ยค่ะนะคะที่มาเปรียบเทียบกับเรื่องการลดน้ำหนักนะคะว่าอยู่กับเทรนเนอร์แล้วเขาต้องฝึกเรายังไงเราจะต้องนะคะเจอกับเอฟเฟกต์อะไรนะคะเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของอาการที่เราจะได้พบและกว่าที่เขาจะได้หุ่นมาแบบนี้นะคะเขาก็ต้องเจออะไรมาทุกสิ่งทุกอย่างนะกว่าจะประสบความสำเร็จรักษาสิวก็ ทุกอย่างนะคะไม่ได้ประสบความสำเร็จง่ายๆขนาดนั้นมีระหว่างทางเพราะฉะนั้นพอคุณดูคลิปแล้วนะคะ ค่อยๆนะคะค่อยๆศึกษาหาข้อมูลก่อนยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบคุณเป็นสิวมาต้อง10ปี20ปีนะคะเป็นมานานแล้วนะคะลองค่อยๆศึกษาดูก่อนว่าแบบไหนถูกจริตกับคุณนะคะถ้าคุณรักษาแบบสิวขึ้นเยอะๆไม่ได้ฝ้าขึ้นเยอะๆไม่ได้คุณก็ลองดูว่า เขามีวิธีการรักษาแบบไหนที่หายได้บ้างนะคะไม่มีหรอกค่ะที่ว่าเริ่มต้นแล้วจะไม่หายนะคะเพียงแต่ขอให้คุณศึกษาหาข้อมูลก่อนคลิปของยิ่งสุขนะคะดูไปเลยนะคะถ้ามีเวลาดูไปเรื่อยๆดูบ่อยๆดูทุกคลิปเลยนะคะแต่ถ้าไม่มีเวลานะคะคุณไม่จำเป็นจะต้องดูอ๋อลืมบอกไปนะคะการดูคลิปของยิ่งสุขไม่จำเป็นต้องดูไล่คลิปนะเพราะว่านะไม่ผูกมัดกันดูคลิปไหนก็ได้อย่างเช่นถ้า คุณอยู่ในช่วงของปรับสภาพผิวแล้วอยากจะรู้ว่าเฮ้ยปรับสภาพผิวเป็นยังไง ยิ่งสุขพูดไปแล้วว่าในช่วงปรับสภาพผิวสิวจะขึ้นเยอะ คุณก็เข้าไปดูในช่วงปรับสภาพผิวอย่างเดียว คลิปเดียวก็ได้นะแล้วก็ดูคลิปอื่นประกอบนะอย่างเช่นถ้าคุณทาโคนเขียวไม่เป็น คุณไม่รู้จะใช้โคนเขียวยังไง คุณก็ไปดูคลิปวิธีการทาโคนเขียว อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ผูกมัด ไม่จำเป็นถ้าต้องดูคลิปตั้งแต่คลิปที่1ที่2ที่3จนถึงไปโอ้โห200กว่าคลิปใครจะดูไหวนะคะ แต่ถ้ามีเวลาดูเรื่อยๆ ก็จะทำให้เราเข้าใจมีความรู้เกี่ยวกับการผลัดเซลล์มากขึ้น เอามาใช้ในการปฏิบัติตัวมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องอยู่ในความดูแลของศูนย์ด้วยนะคะ คุณต้องมีตัวแทนดูแลมีศูนย์ดูแล มีเคสจริงๆจะเล่าให้ฟัง มีน้องคนหนึ่งเขาก็เป็นสิวนิดๆหน่อยๆล่ะค่ะเขา add ไลน์เข้ามา บอกความประสงค์ชัดเจน ส่งรูปมาเลย โดยที่สุขยังไม่ได้ขอภาพขออะไรเลยนะคะ ส่งรูปมาแล้วเขาบอกชัดเจนเลยว่า ขอลอกเยอะลอกไวขอลอกเยอะๆให้สิวหายไวๆ และระหว่างที่รักษากันไปเนี่ยนะคะ สิวเขาดันออกมาเยอะมาก สิวขึ้นเยอะมากขึ้นแบบว่าขึ้นจนน่าตกใจ แต่น้องคนเนี้ยเขาไม่เคยถามอะไรยิ่งสุขเลยนะคะ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยหน้าแดงนิดนึงก็ไลน์มาถามแล้วว่าปกติไหมหน้าบวมก็ถามว่าปกติไหมแล้วจะลดบวมเมื่อไหร่สิวขึ้นก็แบบเนี้ยแหละค่ะก็จุกจิกจุกจิกกันไปแต่ก็ถามมาก็ตอบกันไปให้กำลังใจกันไปนะแต่แปลก คนเนี้ยไม่ถามอะไรเลยทั้งที่สิวขึ้นเยอะมากจนกระทั่งตัวยิ่งสุขเองเนี่ยเกิดรู้สึกสงสัยในความที่แบบว่า เขาอาจจะคิดนะว่าเขาอาจจะไม่กล้าถามหรือเปล่า เห็นเราเป็นผู้ใหญ่กลัวเราดุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามกลับไปว่าทำไมหนูไม่ เป็นสิวขึ้นเยอะๆแบบนี้ไม่กังวลอะไรเลยเหรอ ทำงานสะดวกไหมมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องผิวเรื่องสิวนี่หรือเปล่าเขาบอกว่าเต็มที่เลยค่ะอาจารย์หนูไม่กังวลใด ๆ เลยนะคะ นะคะยิ่งสุขก็ถามว่าเอ้ยทำไมไม่กังวลล่ะอะไรเงี้ยคนอื่นเขากังวลกันนะเวลาเป็นสิวขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ยเขากลัวไม่หายเขาบอกว่าก่อนที่จะทักหายิ่งสุขเนี่ยนะคะ เขาดูคลิปมาเกือบทุกคลิปเลยเขาใช้เวลาศึกษา2 เดือนกว่าที่เขาจะตัดสินใจจนมั่นใจว่านะคะ หลักการการรักษาแบบนี้คือวิธีการรักษาที่ถูกต้องเขาบอกว่าถ้าสิวออกมาแล้วหลักการเป็นแบบนี้เขาก็ไม่กลัวเขายอมที่จะให้หน้าเขาลอกเยอะเพื่อที่จะ ให้สิวออกจากหน้าเขาไปให้หมดเพื่อที่เขาจะได้หายจริงๆสักทีนะคะ2 เดือนนะคะกว่าที่เขาจะตัดสินใจหาข้อมูลขนาดนี้เพราะงั้นเขาไม่วิตกไม่กังวลเลยอะแล้วยิ่งสุขถามว่าแล้วเขาใช้หลักการอะไรเขาถึงจะแบบว่ามุ่งมั่นพยายามที่จะรักษาแบบนี้นะคะเขาพูดมาแบบเล่นๆนะเพราะจะเราคุยกันจนแบบเริ่มสนิทกันแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าหนูอะใช้หลักการอย่างเดียวเลยนะคะหลักการเนี้ยยิ่งสุขแบบขำเด็กมากเลยเขาพูดได้ไงเขาบอกว่าเขาขอไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว ยิ่งสุขฟังเขาพูดแล้วแบบว่าเฮ้ยหลักการนี้ใช้ได้นะไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวแต่นั่นหมายความว่าคนคนนั้นก็จะต้องศึกษามาดีแล้วแต่สำหรับคนที่มี ข้อสงสัยอะไรถามได้นะคะคืออันนี้แบบว่าน้องเขาพูดมาขำๆค่ะเพราะเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วสุดท้ายแล้วนะคะน้องเขาก็รักษาประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ 80% แต่ด้วยความที่เขามีสิวเยอะนะขณะเนี้ยนะตอนนี้เขายังรักษารอยแผลสิวอยู่เดี๋ยว อาจารย์จะเอาภาพเขาไปลงอีกคลิปหนึ่งนะคะชื่อคลิปว่าหลักการนะคะการผลัดเซลล์นะอีก2คลิปหน้าน่าจะประมาณปลายเดือนกันยาเดี๋ยวยิ่งสุขจะลงคลิปให้นะคะแล้วก็อาจจะมีภาพของน้องคนนี้นะคะเป็นบางส่วนบางเสี้ยวของผิวนะคะให้ดูว่าสิวเขาขึ้นมาเยอะขนาดไหนแล้วสิวเขาแห้งแล้วหน้าเขาดีระดับ สรุปว่าถ้าอยากรักษาสิวหายอยากรักษาฝ้าหายแบบไร้ข้อกังขาไร้ความกังวลหรือไม่ล้มเลิกการรักษากลางคันก็ให้ศึกษาหาข้อมูลให้ได้ระดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเอาความชัดเจนเอาความชัวร์เอาความมั่นใจนั่นแหละค่ะคือหนทางที่ทำให้คุณสิวหายได้ฝ้าหายได้แล้วก็จะหายตลอดไปสำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปฟังกันเรื่องดราม่าครีมบำรุงบางคนยังบอกว่าเฮ้ยดราม่าครีมบำรุงคืออะไรเรื่องของครีมบำรุงมันก็เรื่องง่ายๆไม่ใช่หรอลองฟังดูนะคะว่าดราม่าครีมบำรุงมีอยู่จริงแล้วคุณคือหนึ่งในนั้นหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ